ป้ายยามาม่าต้มยำหมูสับที่อร่อยมากในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกคน วันนี้มีงานที่ร้อยเอ็ดนะคะ บอกเลยว่าทุกครั้งที่มาคือต้องมาร้านนี้เลย ซึ่งลูกค้าประจำของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแพทย์ พวกพยาบาลนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะ ซึ่งร้านของเขานะคะก็จะมี 2 ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกนะคะ จะเป็นสำหรับนั่งรอเครื่องดื่ม ส่วนชั้นที่ 2 จะเป็นชั้นสำหรับรับประทานอาหารนะคะ และเมนูวันนี้นะคะที่สั่งนั้นก็คือมัทฉะลาเต้ของชอบนั่นเองค่ะทุกคน รสชาติกลมกล่อมไม่หวานมากนะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ ใครที่ชอบหวานๆก็บอกให้เขาหวานหน่อยนะ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วค่ะ เพราะว่าเราชอบแบบไม่หวานนะ หอมกลิ่นโทนถั่ว ใครชอบโทนถั่วบอกเลยว่ามัทฉะลาเต้ร้านนี้คือเด็ดมาก ไปต่อกันที่มาม่าต้มยำที่มาทีไรก็ต้องสั่งทุกที่ เป็นน้ำข้น บอกเลยว่าเครื่องครบ เครื่องแน่นหอมมาก แล้วจะบอกว่าถ้วยใหญ่มากทุกคนสังเกตดูนะ คือแบบโอ้โห กินคนเดียวแทบจะไม่หมด คือกินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีก กินไปพักไปตอบงานไป คือให้เยอะมากสำหรับใครที่จะมานะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ข้ามฝั่งมานิดหน่อยก็เดินถึงแล้วค่ะ ไม่ว่าจะมาทำธุระหรือว่าจะมาเฝ้าญาติ ไม่รู้จะไปกินร้านไหนหาแอร์เย็นๆ มาได้เลยค่ะที่ร้านนี้เลย